สวัสดีครับ พบกับผมชลธร ชำนาญคิดในรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติครับ ตอนกลางวันตามชายหาดของจังหวัดระยองเนี่ยอาจจะมีผู้คนสับสนวุ่นวายมากมายในการทำกิจกรรมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหย่อนใจการ หุงหาอาหารกินอาหารเล่นน้ำทะเลนะครับต่างๆ ซึ่งตอนนี้คือกิจกรรมของมนุษย์ในการท่องเที่ยวตอนกลางวัน เดี๋ยวคืนนี้จะตามมาดูว่ากิจกรรมยามคืนเขามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ตามมานะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ชายหาด สวนสนระยอง คลึกครื้นสนุกสนาน เดี๋ยวพอถึงยามค่ำคงเป็นเวลาของธรรมชาติได้ให้ขึ้นมาเที่ยวชายหาดนี้บ้าง เสียงคลื่นมันสาดมันซัด โอ้บรรยากาศยามเย็น สีสันบรรยากาศยามค่ำ ที่ป่าในเมืองสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ ยามค่ำคืนชายหาดสวนสน สงบเงียบนะครับฟังเสียงคลื่นซัด ชายฝั่ง ปล่อยให้ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ เรารบกวนธรรมชาติในช่วงเวลากลางวันมากพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาเที่ยวก็จงให้ สิ่งมีชีวิตในธรรมชาติได้มีโอกาส ได้อยู่กับความเป็นธรรมชาติเงียบสงบนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เป็นเวลาของไม่ว่าจะเป็นหอยปูเสฉวนปูลม ก็ออกมาหากินนะครับมาทำความสะอาดชายหาดเพื่อพวกเราเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พวกเราก็อยู่ในบ้านนะครับส่วนสิ่งมีชีวิตของท้องทะเล ก็จะมีวงจรชีวิตของเขา อย่ารบกวนซึ่งกันและกันครับขอบคุณครับทุกท่านที่อยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ด้วยความสงบครับ